การกีฬาแห่งประเทศไทย น้ำดื่มตราสิงห์ สนามกอล์ฟปัญญาอินทรา โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย ร่วมกับสมาคมกอล์ฟอาชีพสตรี Thai LPGA TOUR สองพันสิบสี่ เสนอ Thai LPGA on TV Thai LPGA on TV
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ Thai LPGA on ที วี รายการกอล์ฟวาไรตี้รูปแบบใหม่ที่เข้าใจสาวๆ อย่างพวกเรา วันนี้นะคะใหม่มีอะไรมาให้คุณผู้ชมชมบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการกอล์ฟ Thai LPGA on TV รายการกอล์ฟวาไรตี้ที่ดีด้าที่สุดในประเทศไทยค่ะ ช่วงนี้ก็เข้าช่วงเทศกาลปีใหม่กันแล้วนะคะ ทางรายการมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคย และอัปเดตการแข่งขันล่าสุดในสิงห์ซัด Thai LPGA Championship สองพันสิบสี่ ที่จัดขึ้นเป็นแมตช์แรก ใครจะเป็นแชมป์สนามแรกทางรายการมีภาพมาฝากกันค่ะ ช่วงที่สองของรายการ ช่วงปีใหม่แบบนี้ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่มี plan จะไปที่ไหน ลองไปออกรอบดูสักครั้งไหมคะ แต่ถ้ายังไม่รู้ว่าจะไปสนามไหนแล้วล่ะก็ ทางรายการมีรีวิวสนามมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ต้องที่นี่เลย สนามปัญญาอินทรากอล์ฟคลับ และตามด้วยสกู๊ปดีๆ และเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับกีฬากอล์ฟที่จัดให้คุณเพียบเลยค่ะ สมาคมกอล์ฟอาชีพสตรีร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย โดยการสนับสนุนจากบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด บริษัทโตโยต้ามอเตอร์สประเทศไทยจำกัด จัดการแข่งขันกอล์ฟอาชีพสตรี Thai LPGA TOUR รายการสิงห์แซด Thai LPGA แชมเปี้ยนชิพประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชิงเงินรางวัล ห้าแสน บาท สิบ รายการ และแมตช์มาสเตอร์ชิงเงินรางวัล สามล้านบาทอีกหนึ่งรายการโดยประเดิมสนามแรกระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สนาม รอยัลฮิลล์ กอล์ฟ รีสอร์ท แอนด์ สปา จังหวัดนครนายก การชิงชัยรายการนี้เป็นการแข่งขันแบบ stroke play วันละ สิบแปด หลุม สาม วัน รวม ห้าสิบสี่ หลุม โดยมีเงินรางวัลรวม ห้าแสน บาทให้ ยี่สิบห้า อันดับ มีรางวัลตีดีประจำวันวันละ สี่พัน บาท และรางวัล The Hottest Putt หรือรางวัลสุดยอดนักพัต ส่วนผู้ชนะประเภทนักกอล์ฟอาชีพจะได้รับถ้วยพร้อมเงินรางวัล เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ผู้ชนะเลิศประเภทสมัครเล่นจะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศ สำหรับผู้ที่ตีเกินวันละ สิบหก โอเวอร์พาร์ แปดสิบแปด ในแต่ละรอบจะไม่ได้รับสิทธิ์ให้เล่นในวันถัดไป รอบสุดท้ายของการชิงชัย ต๋อมแต้มสราพรแช่มช้อย โปรจากลพบุรีวัย ยี่สิบสาม ปี คว้าแชมป์เปิดฤดูกาลพร้อมเงินรางวัล เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทไปครอง เป็นการคว้าแชมป์ Thai LPGA TOUR รายการแรก ไฮไลท์ของวันนี้เป็นการหวดโฮลอินวันครั้งแรกในการแข่งขันของโปรเจมี่พิมพัฒน์สอนสังคกาโรวัย ยี่สิบสี่ ปี ทำได้ที่หลุม สิบสอง พาร์ สาม ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หลา ด้วยเหล็ก หก รับประกาศนียบัตรและสมาชิกสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์เป็นเวลา หนึ่ง ปี ด้านนนทยาศรีสว่าง มือวางอันดับ สามสิบ จาก Lady European Tour สองพันสิบสาม ทำสกอร์ สอง โอเวอร์พาร์ สองร้อยสิบแปด อยู่ในลำดับที่ สี่ ร่วมกับวลัยลักษณ์สาตรักษ์และรุ่งทิวาปางจันทร์ ส่วนโปรปรินประวาริสายกทวน แชมป์ทำเงินฤดูกาลก่อนจบที่ สาม โอเวอร์พาร์ สองร้อยสิบเก้า ในลำดับที่ เก้า ร่วม ส่วนแชมป์นักกอล์ฟสมัครเล่นเป็นของน้องขนุนชยานิตหวังมหาพร สวิงสาวดาวรุ่งวัย สิบหก ปีจากโรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดรูว์จังหวัดระยอง ทำสกอร์รวมได้ สาม โอเวอร์พาร์ สองร้อยสิบเก้า ในลำดับที่ เจ็ด ร่วม เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของสราพรแช่มช้อยกันค่ะว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้าง
สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะคะ เราได้มีการคัดเลือกนักกีฬาเข้าสู่โครงการสิงห์แซด Thai LPGA Golf Academy นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ผ่านจากปีที่แล้วนะคะห้าท่านด้วยกันนะคะ มนัสยาซีมากร ปีนพันธ์พุ่มคล้าย ปาจารีอนันต์นฤการ ปัทมาพร อริยเมธปีชา ฉัตรประภาสิริประกอบ ขอเชิญด้านหน้านะคะ และสำหรับการแข่งขันครั้งนี้เราได้คัดเพิ่มอีกเจ็ดคนด้วยกันนะคะ ขอเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะคะ สิบสอง คนนะคะ จะเป็นนักกีฬาที่เราจะพัฒนาต่อไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากงบประมาณการสนับสนุนของการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ ขอเรียนเชิญคุณวันชัยเมชัยนะคะ Tournament Director นะคะ ให้เกียรติมอบโล่ขอบคุณสนามให้กับทางสนาม Royal Hill นะคะ ต้องขอเสียงปรบมือดังๆนะคะสำหรับสนาม Royal Hill ที่ทำสนามได้สวยขนาดนี้นะคะ และ speed green สิบขึ้นทุกวันค่ะ ผู้ที่ทำโฮลอินวันนะคะ ขอแสดงความยินดีกับพินพศรสังฆกาโรค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรางวัล Best of the Day นะคะสำหรับวันแรกของการแข่งขันนะคะได้แก่รุ่งทิวาปานจันทร์การพินิจนันท์เมืองคำสกุลค่ะ Best of the Day นะคะจะได้รับการ สำหรับรอบสุดท้ายวันนี้นะคะ Best of the Day ได้แก่สลาพรแช่มช้อยค่ะสาม under par ค่ะ ที่ทำ putt average ได้ดีที่สุดนะคะได้แก่อมรการผลชีวินค่ะ เจ้าตัวก็ไม่รู้ นักกอล์ฟสมัครเล่นที่ได้คะแนนเป็นรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะมานัชยาสีมาพรค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะชัญญาอังวราวงศ์ค่ะ ที่ชนะเลิศสำหรับนักกอล์ฟสมัครเล่นนะคะทำสกอร์ได้ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม คะแนนรวม สองร้อยสิบเก้า สาม over par ชยานิตหวังมหาพรค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นรางวัลสำหรับนักกอล์ฟอาชีพนะคะทำคะแนนอันดับที่สามนะคะการพินิจนันท์เมืองคำสกุลค่ะ อันดับสองค่ะทิฟฟานี่ทวีค่ะ ค่ะสำหรับผู้ชนะเลิศนะคะจะได้รับถ้วยจากคุณปริญญาโกนกูลนะคะและได้รับเช็คจากท่านหัวหน้าสาครนะคะทำคะแนนได้นะคะเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบ หกสิบเก้านะคะน้องซาร่าของเราค่ะสลาพรแช่มช้อยค่ะ
ก็เออมาสนามนี้แล้วลมแรงดีนะคะ เล่นกับพี่ก็สนุกค่ะ วันนี้ยิ่งพี่ เอ่อตีดีมากๆด้วยหลายก็ดีมากๆก็ได้ประสบการณ์เยอะค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็ ทำสำเร็จแล้วก็ที่ซ้อมมาก็ให้ผลแล้วก็ ขอขอบคุณ เอ่อสปอนเซอร์สปอนเซอร์ที่สนับสนุนรายการแล้วก็ขอขอบคุณสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณเอ่อ เพื่อนที่นักกอล์ฟทุกคนค่ะที่ให้กำลังใจและสอนทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับที่ไม่เคยเตรียมกันก่อน แล้วจะให้พูดว่าไงล่ะ หมดวาระแล้วเหรอครับ ถ้าเกิดเออยังในปีต่อไปก็ยังคงอยากจะรับใช้อยู่ ในปีที่ผ่านผ่านมาก็ขอขอบคุณที่ทุกคนไว้ใจนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิด ในปีหน้ามีโอกาสนะ เราก็จะได้ได้มาสร้างครอบครัวใหญ่ๆของเราต่อนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัว โปรหรือว่าตัวเด็กๆที่กำลังขึ้นมานะคะว่าเราจะสร้าง สมาคมของเราให้มันน่าอยู่และมีชื่อเสียงได้ยังไง ก็อยู่ที่ว่าเราต้องรักกันให้มากๆรู้จักให้อภัยกันให้มากๆนะคะคนส่วนใหญ่ถึงจะอยู่กันได้ขอบคุณครับ
ชื่อเฟนค่ะ
ชื่อขนุนค่ะ
ชื่อมีนค่ะ
ก็รู้สึกดีมากค่ะ แต่วันนี้ก็ยังมีลมแรงเหมือนเดิมค่ะ
เอ่อตีไม่ค่อยดีค่ะ
วันนี้ก็สนุกนะคะ เพราะว่าพี่เขาตีแต่ละช็อตนี่คือเขาเขาเน้นตลอด เวลามาออกด้วยกันมันก็เลยทำให้หนูแบบดูพี่เขาไปด้วยศึกษาไปด้วยอะค่ะ พี่เขาค่อนข้างนิสัยดีมาก พี่ต๊อบ เวลาเล่นในเกม พี่เขาค่อนข้างที่จะวางแผนดีดีมากอะค่ะ คือ เขาไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยอะไรมาก
เอ่อวันนี้เล่นกับพี่สลาพรค่ะ คนที่ได้แชมป์อะค่ะ ก็พี่เขาก็จะไม่ได้คิดมากนะคะ เขาจะดูแบบสบายๆแต่ความจริงก็คือเขาตั้งใจทุกช็อต แค่ ให้เราสบายไปด้วย ก็จะพยายามปลอบใจเวลาตีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ออกกับพี่นิมค่ะ ก็วันนี้พี่นิมก็ตีไกลมากค่ะ แล้วก็พี่เขาสามารถเซฟในลูกที่แบบแก้ไขได้เยอะเหมือนกันค่ะ
ก็จากที่ไปเข้าได้เข้าแคมป์ academy มาปีหนึ่งเนาะก็พัฒนาเรื่องเกมการเล่นส่วนใหญ่นะคะ คือการวางแผนเยอะ โปรเขาก็จะเน้นเรื่องการวางแผนเป็นพิเศษนิดนึงค่ะ
ทำให้พัฒนาด้านจิตวิทยาแล้วก็วงสวิงค่ะ
ยังไม่เคยนะคะ แต่เท่าที่ถามเพื่อนมาก็ได้ฝึกหลายๆช็อตที่แบบแตกต่างกันค่ะ ก็ได้เอาไปใช้ในชีวิตจริงและสนามจริง ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรา Golf Academy ด้วยนะคะ
ชมภาพการแข่งขันไปแล้วนะคะ คงจะถูกใจคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย ปลายปีแบบนี้อากาศเย็นสบาย ทางรายการอยากชวนคุณผู้ชมแวะมาออกรอบที่สนามแห่งนี้กันค่ะ สนามปัญญาอินทรากอล์ฟคลับ ช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกสนามแห่งนี้กันค่ะ กลับมาอีกครั้งกับศึกแห่งความมันที่จะพาให้หัวใจคุณเต้นไปพร้อมกัน มาร่วมชม ร่วมเชียร์ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับเหล่านักกอล์ฟสาว กับทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่แห่งวงการกอล์ฟไทย ในสิงห์ซัด Thai LPGA Championship สองพันสิบสี่ ครั้งที่ สอง Presented by TOYOTA เริ่มสวิงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้ ณ สนามปัญญาอินทรากอล์ฟคลับ สนับสนุนโดย